วันนี้เวลาประมาณ 9:30 น.ครอบครัวเชื่อมจิตได้เดินทางมาที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อยื่นหนังสือให้ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวเป็นจำนวนมาก รวมถึงผู้ที่มาให้กำลังใจครอบครัว และคุณอี้แทนคุณจิตอิสระ อดีตสสประชาธิปัตย์ที่เดินทางมาสังเกตการณ์พูดคุยกับกระทรวงพัฒนาสังคมให้ร่วมหาทางออกในครั้งนี้ ด้านผู้มาให้กำลังใจเด็กเชื่อมจิตบอกว่าเชื่อมั่นว่าทางครอบครัวจะผ่านพ้นไปได้ เพราะที่ผ่านมาไม่เคยเสียเงินหรือถูกหลอกลวง รวมถึงหลักคำสอนก็ไม่ได้บิดเบือนหลักศาสนาแต่อย่างใด
การที่ผม มาทำตามที่อาจารย์น้องสอนแล้วผมมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็คือ ไม่ใช่ความคิดของผมเอง แต่ผมได้สัมผัสด้วยตัวเอง มันดีด้วยความรู้ ความที่เราเป็น เหมือนกับว่าเราเดินเข้าห้องแอร์เอ้ยนี่เย็นขึ้นเนี่ยอันนี้โอเค เรารู้ตัวเราสัมผัสด้วยตัวเอง ผมคงไม่ได้เพี้ยนนะฮะยืนยันได้ว่าแล้วก็อยู่ครบที่คุยกับทุกท่านวันนี้
ส่วนอี้แทนคุณ กล่าวว่าพ่อกับแม่ใช้ลูกเป็นโล่ป้องกันตัวมาตลอด มีการเปิดหน้าเด็กตลอดเวลา และขู่ฟ้องหากใครถ่ายภาพติดใบหน้าลูกจะดำเนินคดี
พฤติกรรมของผู้ปกครองนะครับเมื่อวานผมได้คุยกับแหล่งข่าวชั้นระดับสูงของสน.นะครับบอกว่าใช้เด็กเป็นโล่ตลอดเวลา ซึ่งมันเจ็บปวดมากนะครับใช้เด็กเป็นโล่ตลอดเวลาพอใครจะทำอะไรจะแยกตัวไปก็อ้างเด็กอ้างลูกอ้างเด็กตลอดเวลาสื่อมวลชนจะทำหน้าที่จะถ่ายก็ไม่ให้ทำไม่ให้ถ่ายอ้างเด็กอ้างเอาลูกขึ้นมาบังยกลูกขึ้นมากั้นเพื่อ จะเอาผิดคนที่ถ่ายแบบนี้นะครับทั้งที่ตัวเองเป็นคนผิดตั้งแต่แรกเป็นจุดเริ่มต้นต้องจบที่จุดเริ่มต้นนะครับและตอนนี้ผมคิดว่าสถานการณ์มันงวดเข้ามาทุกทีแล้วนะครับเราต้องช่วยกัน เร่งและกระทุ้งหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับความเป็นจริงก็คือทุกคนเขาตั้งข้อรังเกียจ ทุกคนเขารับไม่ได้ที่ครอบครัวหนึ่งจะเอาลูกตัวเองมาเที่ยวแห่ประจานไปเที่ยวแห่หาผลประโยชน์และจะเอาเที่ยวมาแห่เป็นโล่กำบังในการที่จะไล่ดำเนินคดีทางกฎหมาย ทางอาญากับคนอื่นนะครับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่อง เอาสนุกไม่ใช่เรื่องเอามันไล่แก้แค้นกันไม่ใช่นะครับเป็นความรู้สึกของคนที่ต้องปกป้องเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาแล้ว ถูกครอบครัวถูกพ่อแม่ กำลังค่อยๆฆ่าเขาทีละเล็กทีละน้อยมันโหดร้ายมากนะครับ แล้วผมคิดว่ามันต้องช่วยกันหยุดพฤติกรรมแบบนี้หยุดลัทธินี้ คนที่ไปสนับสนุนการกระทำแบบนี้นะครับ ฟังเสียงผมให้ดีนะครับ คุณกำลังก่ออาชญากรรมกับเด็กครับ ผมทำงานด้านเด็กมา 20 กว่าปีนะครับ ผมรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ภาวะปกติครับ
ทางนางอภิญญาชมภูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนระบุว่าจากการพูดคุยในวันนี้ครอบครัวนี้ปกติดีทุกอย่างเหมือนเด็กทั่วไปและแนะนำว่าให้ทางครอบครัวช่วยดูแลเด็กให้ดีมากกว่านี้ส่วนในเรื่องการยื่นหนังสือให้ตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่กระทรวงพัฒนาสังคมนั้นได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
คำแนะนำก็คือว่าเราฝากทางพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะว่าให้คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของตัวเด็ก คำนึงถึงเรื่องของการคุ้มครองสุขภาพของเด็กเป็นหลัก ถ้าดูด้วยสายตาแล้วก็เป็นน้องก็เป็นเด็กปกติธรรมดาทั่วๆไปค่ะ ทางคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ปกติค่ะค่ะ ในสิ่งที่เราดำเนินการก็คือว่านะคะขณะนี้เนี่ย นะคะในส่วนขณะนี้ก็คือเตรียมในเรื่องของการที่ข้อมูลนะคะไปให้กับทางศาลนะคะทางศาลที่วันที่ 17 มิถุนายนที่ศาลจะไต่สวนนะคะ
ทั้งนี้ครอบครัวเชื่อมจิตก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ากรณีเมื่อวานที่สน.ทองหล่อแค่มารับทราบข้อกล่าวหาไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเองและกรณีที่น้องมีพฤติกรรมหลังเจอสื่อคือไม่จริงน้องแค่หันไปหาพ่อเท่านั้น
สิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถามว่าแค่มีคนคนหนึ่งนะคะแล้วก็มาแจ้งความเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตหรือร้ายแรงอะไรที่จะต้องแบบทำเหมือนแบบเราเป็นอาชญากรอ่ะจริงๆมันไม่ใช่ก็คือแค่เรามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วเราก็มาดูว่าตรงนั้นมันตรงไหมเราจะปฏิเสธไหมอะไรแค่นี้เองมันไม่ได้มีอะไรที่แบบน่ากลัวคือจริงๆไม่ใช่เลยคือก็เดินมาด้วยกัน
คดีหมิ่นประมาทธรรมดา จะหันไปเรียกพ่อครับ
แล้วทีเนี้ยพอได้ยินเสียงโห่อะไรเงี้ยก็เอาแล้วพ่อหายไปไหนก็หันไปมองว่าพ่ออยู่ไหนจะเดินกลับไปเรียกพ่อก็บอกนี่ไงลูกพ่อตามมาแล้วเขาก็เดินไปขึ้นรถแค่นั้นเองคนเป็นพ่อเป็นแม่สิ่งใดที่น้องทำอ่ะแล้วน้องมีความสุขทำไมเราจะต้องไปห้ามน้องล่ะคะแล้วพี่ถามว่าการชวนคนมานั่งสมาธิอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์เหรอคะพี่ก็ต้องถามอย่างเงี้ยค่ะถามกลับไปพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันจะต้องแบบมากันเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นพี่ก็งงเหมือนกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้เราตอนนี้เราสัมผัสได้ว่าในโลกโซเชียลกับโลกความเป็นจริงไม่เหมือนกันอย่างน้องลงจากสนามบินน้องขึ้นเครื่องจะมี
หันไปมองพ่อ
FC มาขอถ่ายรูปน้องลงจากสนามบินน้องเดินมาสนามบินก็จะมีคนเข้ามาทักทายน้องถ่ายรูปกันถามข้อธรรมซึ่งมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อย่างโลกโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ
ทิศทางของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องยังไม่มีข้อกำหนดในการจัดการถึงปัญหานี้ให้เด็ดขาดท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของผู้คนในสังคมที่เป็นไปในทางลบรวมถึงครอบครัวเชื่อมจิตที่หลายคนมองว่าเป็นลัทธิที่สร้างความงมงายให้กับผู้สูงอายุจะออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างไรจะหนีหน้าสื่อมวลชนไปอีกนานแค่ไหนคงต้องคอยติดตามกันต่อไป
V9 News ข่าวจริงชัดเจน